สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยเนาะก็กลับมาพบกันนะฮะก็2งวดแล้วเนาะที่เป็นแบบนี้ที่มันชนกันแล้วก็มาด้วยสูตร3ตัวนะครับทั้ง3สูตรเลยนะครับเนาะอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะชนกันแล้วมันจะมาอีกนะในงวดนี้มันจะเป็น3งวดติดๆเนาะ สูตรมันมักจะเป็นอย่างนี้แหละเต็มที่มันจะเข้า3งวดก็บอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสูตร252สูตร192แล้วก็สูตร473นะครับเนาะอ่ะก็ผลในงวดที่แล้วออกไปในที่ใน3 3 3นะครับแล้วก็20นะฮะก็นะครับมาในสูตรนี้นะ3 3แล้วก็20ด้วยเนาะ นะฮะก็ตัด2งวดแล้วนะงวดก่อนก็ตัดเข้า29นะครับครั้งก่อนตัดเข้าไหมก็ไม่เข้าเนี่ยมันก็สลับเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนไปแล้วกันนะครับก็ในสูตรนี้ก็เนี่ยมันชนกัน2สูตรก็คือมันชน3 3เนี่ย ปกติมันจะไม่มานะก็แสดงว่ามันไม่ปกตินะครับเนาะมันก็ไม่ปกติตั้งแต่ออกเลขเดิมแล้วเนาะนี่26 26นี่ นะครับก็แสดงว่ามันไม่น่าจะปกติแล้วนะครับก็เอาตัวที่มันชนกันแล้วกันนะทั้ง3สูตรนะครับนะเอาแบบนี้แล้วกันนะก็หวังว่าจะ จับแบบนี้จะถูกแล้วกันนะพอจับพอซื้อตามปุ๊บไม่ออกซะละนะครับเนาะมาดูในสูตรแรกกันก่อนนะฮะสูตรนี้สูตร2 5 2นะครับก็ผลออกเป็น3 3 3 2 0เนาะก็นะครับสถิติเลยนะก็มาในที่ หลักร้อยก็หลุดอีกแล้วนะ ก็มาในหลัก10นะกับหลักหน่วย ก็ตัดเข้าล่างนั่นแหละนะส่วนมากมันถ้าย้อนไปเนี่ยนะครับส่วนมากก็ตัดเข้าล่าง นะครับ20งวดเข้างวดเดียว <laughs> มาดูในล่าสุดนะฮะสลับในสูตร252นะครับก็ในที่ในหลักร้อยนะก็จะเป็นในที่ใน7กับ8หลัก10นี่ก็จะเป็นในที่ใน5กับ6หลักหน่วยนี่ได้8กับ9นะครับเนาะ หลักร้อยนะครับหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะจับ3ตัวนะครับสลับในสูตร2 5 2แล้วก็จะเป็นในที่ใน7 7 5 8 7 5 9นะครับ7 6 8 7 6 9นะครับ8 5 8 8 5 9 8 6 8นะครับแล้วก็8 6 9เนาะสลับในสูตรแรกนำไปตัดนะฮะ5 8 6 8นะครับ7 5 7 6เนี่ยนะฮะสลับกันอยู่ในตรงนี้ หรือจะรอดูว่ามันจะชนกันเลขไหนนะครับสูตรที่2ก็เป็นในที่ในสูตร192นะฮะสูตร192 นี่เลยนะสูตร192นะครับ3 320ก็แสดงว่าสูตรนี้เนี่ยเข้ามา2งวดเลยเนาะนะครับ ก็ครั้งก่อนนี่ไปล่างเนาะ29นะครับ ก็ถือว่า3เนาะ3ก็ยังมาในหลักร้อยอยู่เนาะ0ก็ยังมาในบน เข้า3ตัวตัวนี้ใช่ไหมเนาะ เข้า3ตัวนั่นนี่320แน่นะฮะ3ตัวแตกนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ กว่าจะมาได้นะครับเนาะ3ตัว ก็สูตรนี้ก็เคยเข้า3ตัวบ่อยอยู่นะสูตร192เนี่ยถ้าย้อนไปสมาชิกท่านเก่าๆนี่น่าจะจำได้อยู่นะถ้ามันเข้า3ตัวแล้วในงวดถัดไปนี่มักจะไม่เข้านะครับ <laughs> เข้า3ตัวเนาะ น่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างด้วยนี่33ใครนำสูตรนี้ไปจับก็ยินดีด้วยนะสูตร192นะฮะเข้า3ตัวเลยนะครับ ส่วนในล่าสุดนะครับสูตรก็คำนวณไว้ให้แล้วนะครับสูตร192ในหลักร้อยเนาะก็จะเป็นนะครับในที่ใน3กับ4หลัก10เป็น0กับ1นะฮะแล้วก็หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ ใน1กับ2โอเคนะฮะเนาะก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยตรงในหลัก หน่วยเนาะมาหลายงวดแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6เนี่ย มา6งวด นะครับ ก็บอกว่ามันจะมาอีกแล้วกันนะแต่มันก็ไปชนกันกับในหลัก10ก็คือ1ถ้าย้อนไปมันชนกันในหลัก10ก็มีหลุด ก็มี มี5มี6มีเข้าก็มี นะครับ มี1ชน1เหมือนกันเลย นี่เหมือนกันเลยนะฮะเนาะเนี่ยจับคู่เข้าด้วยในงวดนี้ ไม่ใช่งวดนี้ตัวนี้ ชน1ก็แสดงว่ามันน่าจะมี1เนาะ หรือเปล่า นะครับจับ3ตัวนะฮะก็จะได้นะครับในสูตร192นะก็จะเป็นที่ใน3 0 1 3 0 2 3 1 1 3 1 2 4 0 1 4 0 2 4 1 1นะฮะแล้วก็4 1 2มีชนกันไหม2สูตรไม่ชนกันเลยนะฮะ ก็ต้องมารอดูในสูตร473นะฮะว่าจะชนหรือเปล่านะครับสำหรับในสูตรนี้นะก็3 3 2 0นะครับก็มีสูตรนี้นะที่ไม่มานะครับแต่มันก็ยังมี3นะแต่มันก็ยังมีเลขเด่น0นะครับเลขเด่น3เนาะอยู่ในตรงนี้นะครับสูตรนี้ก็ในหลัก10นี่ก็มาหลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับหรือจะเน้นในหลัก10ในตรงนี้ ก็หวังว่ามันจะมี0 1 2เนาะเมื่อกี้มีที่1มันชนกันนะครับในสูตร473นะฮะในหลักร้อยก็เป็นในที่ใน4กับ5หลัก10เป็น9กับ0นะฮะแล้วก็หลักหน่วยเป็น8กับ9 มีชน0นะ เลขต่ำๆนะผมว่างวดนี้นะฮะมี0มี1มี2แน่นอน นะครับจับ3ตัวก็จะเป็นนะฮะในที่ใน4 4 9 8 4 9 9 4 0 8 4 0 9 5 9 8 5 9 9 5 0 8 5 0 9นะครับก็มีชนกันไหมมีชนกันในที่ได้8 9 9 5เนี่ยชน3ตัวเลยนะในตรงนี้ หรือซื้อเอาที่มันชนกันนะครับเนาะ5 8 5 9เนาะที่ชนกันนะครับอยู่ในตรงนี้ ตรงนี้ก็มี40นะมี40เนาะที่มันชนกัน เผื่อจะเหมือนในงวดที่มัน92นะที่มันชนกัน2สุดเนี่ย นำไปซื้อนำไปจับแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับถ้าวิเคราะห์เมื่อกี้แล้วนะฮะก็ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยตัวเจาะเนี่ยก็เอาในเลขเด็ดนะครับเนาะซึ่งถ้าดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็เปรียบเทียบกันเลยนะฮะก็คือในที่ในสูตรนี้นะในสูตร473นะครับเพราะว่าสูตร473ในหลัก10นะครับก็มาในที่ใน1 1 2 3 4 5 6มา6งวดนะครับแล้วก็ถ้ามาดูในสูตร192สูตรที่เข้า3ตัวนะครับในสูตรนี้นะครับก็ อันนี้ก็1 2 3 4 5อันนี้5งวดเนาะอันนี้6งวด ก็ มันต้องมีสักสูตรแหละที่มันเข้านะครับเพราะว่ามันเลขใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ เนาะผมว่ามีมาแน่นอนนะฮะ9012เนาะเดี๋ยวจับคู่กันเลยนะ19 10 29 20เนี่ย นะเอาที่มันเข้าบ่อยๆนะครับเนาะและนี่ก็เป็นแนวทางในสูตร3ตัวนะครับยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับโดยเฉพาะในสูตรนี้นะฮะเข้า3ตัวนะครับสลับในสูตรนะครับ192นะสูตร192นะงวดก่อนก็เข้า29นะครับแล้วก็ถัดมาก็เข้า3ตัวนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยตัดเข้า33ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยหรือถ้าไหนอยากได้สูตรใหม่นะฮะสูตร2ตัวสูตร3ตัวยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะฮะเดี๋ยวมีสูตรเลขนามสัตว์มาเนาะไม่ได้ใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวลองใช้ในงวดนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ